อันนี้ลิเวอร์พูล daka สองกล่อง two box ยี่ spot random player นะครับ player อยู่ข้างบนนี้นะเห็นไหมตั้งแต่จอต้าไล่ลงมาจนถึง all others พวกนี้มีฮิตหมดเลยครับ ทุกตัวมีลายเซ็นหมดเลย มันจะมีหลุยส์ดีอาร์สกับโคดี้กักโปที่จะมีผ้าเยอะแต่ไม่มีลายเซ็น แล้วก็ all others ก็จะลุ้นพวกการ์ดอะไรทั้งหลายคนที่อยู่ในเบรกหนึ่งมี แฟนฉัน3 spot พี่เกียง4มันรู้จักไม่ผิด พี่เกียงกี่ spot เนี่ยเอาเดี๋ยวไล่ไปแล้วแฟนฉันพี่เกียงไบร์ทแฟนฉันแฟนฉันพี่ตีพี่หนำนัทพัชระเมดเมลอนจูเนียร์พี่เกียงนัทพัชระบีธีรวัตรพี่นพพงษ์ไบร์ทพี่ตีพี่เกียงพี่หนำสรสิทธิ์ MSI แล้วก็พี่เกรียง อันนี้ random ทั้ง player ทั้ง player ทั้งเดี๋ยวตาวอเดี๋ยวคราวหน้า list สิครับ มันราคามันไม่แพงอะการ์ดมันสวยดี random ทั้ง player กับเขาเรียกอะไรกับชื่อคนด้วยฮะเพราะฉะนั้นชื่อท่านจะอยู่ตรงไหนนี่ไม่ได้บนสุด
ใช่
อันนี้เป็นเบรกหนึ่งต้องเป็นแฟนฉันบนสุดถูกต้องครับ นี่นะจ๊ะ นี่นี่อยู่นี่นะ แฟนฉันอยู่บนสุดนะครับโร7ที
เจ็ดเหมือนเดิม
นี่จ้ะ ซึ่งนี่ยังไม่มีผลหรอกเพราะว่ายังไม่รู้ใครจะได้ผู้เล่นอะไรนะครับ
มีคนถามว่ามี personal ไหมที่ daka ลิเวอร์พูลใช่ไหม
daka หรืออะไรครับลิว daka มีสิครับ6แล้วก็7มีครับผม7ทีนะครับลิเวอร์พูล personal มีสิจ๊ะ นี่ครับพี่ตีอยู่บนสุด ซึ่งหมายความว่าจะได้อะไรดีนะก็เลยไม่รู้ว่าใครอยู่ไหนพี่ตีอยู่บนสุดเดี๋ยวอ่านให้ฟังนัทพัชระอยู่ล่างสุดครับ แล้วก็7ทีจาก list player นี้บนสุดจะเป็นโจต้าล่างสุดก็เป็นออเตอร์นี่ครับ7ทีนะ1 2 3 4 5 6 6ทีเราต้อง7ที
และ
ก็7ออาเตอร์พี่ตีอยู่บนสุดโหรู้เลยได้นะ
สลับที่
มี daka อยาก personal สามารถ personal ได้ครับผิด list นี่หว่า
ผิดผิดผิดที่
ต้องเริ่มที่ตรงนี้นี่นะ
ใช่ครับ
มาเดี๋ยวอ่านให้ฟังว่าใครได้อะไรครับสักครู่นะครับ มาโอ้โหตัวเล็กจังขอหน่อยดินะพี่ตีออาเตอร์นัทพัชระเดวิดเจมไบได้กาเลเกอร์ พี่เกรียงเจอราดจูเนียร์ได้ VVD พี่เกรียงจอห์นบานแฟนฉันแม็กมานามานพี่เกรียงกักโกแฟนฉันเฟอร์นันโดตอเรส พี่หนามฮาแมนไบได้หลุยดีอาร์ตนพพงษ์ได้โอเว่นเมดเมลอนได้เฮนโดบีจิวัตอลิสันร็อบโบเป็นของพี่เกียงเอ็มเอสไอได้เรนเนี่ยแฟนฉันได้บาเซติชพี่หนามได้โจต้าโซลสิตได้ฟาวเลอร์ฮาวิเอเลียสเป็นของพี่ตีแล้วก็นัทพัชระได้ดาวินนูเนส By the way ถ้าออก duo triple หรือเซน6 random นะแฟน random นะวางนู่นก่อนเลยมาถ้าออก duo triple random นะครับ เหมือนมิลานฮะลิเวอร์พูลจะฮิตมันจะแยก
ซอง
ซองคัตเตอร์ที่คมที่สุดในโลก
<laughs>
นี่ครับ ที่อยู่นี่ครับ
สองกล่อง
การ์ดรันมันจะมี3ใบ พี่ตีจะมีโอกาสเยอะสุด
ออเตอร์
โอกาสฮิตเยอะสุด
ออเตอร์ อะไรที่ตกสุดตกไก
อีกอันหนึ่งที่ตกเอเลียน
เอาพีคือ
หรือหัวมีให้ personal นะใครอยากเพอบอกได้นะ นี่นะตอนนี้ตีขึ้นเสียง ซองนี้จะเป็นเบสหนาครับ นี่เบสหนาอยู่นี่ เห็นไหมเห็น ควรจะมีเบสหนารันหนึ่งใบ อันนี้จะไม่มีรัน เคเลเฮเอเลียดเวอร์จิลเอนโดแล้วก็เบนโด เนี่ยการรันอยู่นี่ครับ
รัน อุ้ย สีทองเหรอ
เคอร์ติสโจนส์ 57/75 เคอร์ติสโจน
อยู่ในอาเธอร์ป่ะ
VVD มีลายเซ็นนะครับถ้าจำไม่ผิดไม่ได้มีแต่ภาคนะเหมือน VVD มีลายเซ็นนะเคอร์ติสโจนน่าอยู่ในอาร์เตอร์มั้งครับ
เปิดติดโจร ใช่ครับของพี่ตีครับ
การรันจะสวย ถ้าได้ดูลุงยีนเปิดมา
อันนี้ส้มหรือทองพี่
ส้มป่ะ
อ๋อส้ม
อันนี้มี base card เคเลเฮอร์โจโกเมสกัฟโปหรือดีอาร์แล้วก็โจต้า อันนี้ก็ควรจะมี run อีกหนึ่งใบ มีอะไรหนึ่งใบ silver ทับ99มั้งครับ อิบราฮิมโคนาเต้ 70/99โคนาเต้เหมือนจะอยู่ในอาร์เตอร์
ใช่แล้ว
นะพี่จีได้ run สองใบแล้วนะ
สองรัน
ส่วน run หนาจะเป็น
ของพี่ตีกอะ ม่วง
ลึกจัง ซิงกาส สวยนะหนามันสวยนะ
สวยสวย
27/50หนามันอีแม็กเลยนี่ ซิมิการ์ดก็พี่ตีอ่ะ
การก็ พี่ตีอีกแล้วครับสามใบรันครับ
แค่พี่ตีไม่ได้ลุ้นหินแค่อ๋ออีก spot หนึ่งแกได้ลุ้น
อันนี้สีแดง แดง
อันนี้เหมือนบรอนซ์
สวย
27/50นี่เหมือนบรอนซ์
เฮ้ยอะไรวะนะ
อาร์มลุกอาร์มลุก
ฮิตอยู่นี่นะทุกคนฮิตอยู่นี่นะเดี๋ยวเราดูฮิตทีเดียว
เอ้า กูได้แบบวินเนอร์เป็นเรื่องหลังนะ
ไม่ตอเลส
โอเค กูได้รู้อยู่
นี่นะฮะฮิตอยู่นี่นะ
กินหมาล่าเหมือนชิบหาย แต่ก่อนมันเข้าได้สองคน
มันก็ได้แค่นี้แหละพี่
เอาคนไม่ออก
มีคูติโน่ไหม
อันนี้มีเบสเวอร์จิลคอนเนอร์แบรนดี้จอร์คอนซ่า
แล้วต้องแพ็คใครจะแพ็คเนี่ยร้องไห้
อันนี้แพ็คหนานะ แล้วน้ำแพ็คยากมันจะมีสองอันที่ได้แต่ base อ่ะมัน แอบ เศร้าคนที่ได้แต่ base อันนี้มี run ครับ
แล้วต้องแพ็คขอแพ็คใหญ่หน่อย
อันนี้สีบรอนซ์เหมือนเดิม
อ๋อไม่ใช่ทำไมในจอมันสีทองอ่ะ และ
โจต้า
ดิโอโก้
ถ้าใครได้
42/75 โจต้า ร้านลายเขาสวย
แฟนฉันได้บาเจติดเหรอ
เฮ้ย
ตอเลส
เห็นว่าวันวันออกมานะ
เช่น
ไม่ได้
อันนี้หนาไว้ท้าย เดี๋ยวนะรันไปแล้วใบหนึ่งเหลือจะมีซองเปล่าใบหนึ่งกับซองรันอีกใบนี่คือซองเบสเปล่า ซิมิกาสโคนาเต้ซาโบเขาที่ยังไม่ได้จับเลยจ้า
ซองที่เราจับยังเรายกเป็นบุ๊กนี้ไหม ไม่ได้จับ
อันนี้ควรจะมีรันอีกใบหนึ่งครับ โคนาเต้
บิดด้วย
วัตรุน่าจะทับ99ครับ ทับ75อีกใบ แคลเลอร์ เป็นของพี่ตีเช่นกัน
เฮ้ย
พี่ตีได้ไป3ใบเลยเนี่ย
โอ้พี่ตีโคตรฮิตอะลง spot เดียวอะ
สี่สี่แล้วพี่สี่รันแล้ว
69 75ทีนะพี่ spot ได้ร้านนี้แอบคุ้มกับค่า spot เหมือนกันนะถ้าเอาจริง
ใช่พี่ ผมจ่ายให้นะค่า spot อะ ก็มีสองอย่างอะก็ให้ตังค์กับพี่ไปเลยอะเท่านั้นแหละ
มา
จะได้ที่สี่ห้าใบแล้วไม่ทันเท่าคิดใบหนาสองใบอ่ะ
ใบหนานี่ก็ ใบหนานี่ก็ของพี่ตีกัน
เฮ้ย
ไปไหนเป็น silver พวกเนี้ย
เฮ้ย
มือมา
โคนาวานได
คอนเนอร์แบรดลีย์ให้สีนี้สวยว่ะ
ไปไกลเลย นึกว่าไปสติช
45/99 อันนี้สวยดี
ของพี่ตีไหมแมดลิน
คอนเนอร์แบรดลีย์น่าจะพี่ตีเช่นกันนะอาร์เตอร์ส
เตอร์ครับ น่าสะสมนะ
ไม่รู้ว่ากูเอาบทของรู้ตัวเนี้ย
รุ่นนี้
รุ่นนี้สวยเนี่ย Inevitable Base ที่เป็นหนาเนี่ย
ขอบคุณพี่ตี ขอบคุณครับจีจี้ ซาลาเบาซาลาเบาลูก
อ่ะดูฮิตกันครับ
ทำไมกูต้องสปอร์ตดีวะกูเข้าใจแล้วนะ
หาวิธีละเอียดวันลบวัน
รับที่เฮีย ใครได้จะดัดตัวนี้
ไม่รู้ว่าไม่รู้ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
กองมันใหญ่ดี
พี่ต้องปิดตรงไอ้
ทิวลี่ทิวลี่อยู่ไหน
อยู่ในตู้เย็น
เกจก่อน เอานิ้วปิดก็ได้นะพี่ เอานิ้วปิดแล้วเลื่อนนะ
เฮ้ย เฮ้ย
มันหนาแปลกๆนะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าต้อง random อีกรอบหนึ่งอ่ะซุปี้
อย่าดอกเป็น redemption อ่ะ
อย่าบอก
ผมมี ดัมมี่
รีน้ำใส่แม็กกันนะ
ใหญ่
ใช่ใช่ใช่จำได้เห็นแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่เกจอ่ะ
ๆเกรดพี่เกรด
เกต เฮ้ย
เดี๋ยวมันเห็นนะเนี่ย
พี่ต้องปิดตรงชื่อเกจไว้นี่คือเออ
เฮ้ยลายเซ็นแน่เลย
กล้อง
ลายเซ็น on card เหรอ
กล้อง
เฮ้ย
ดิวโก้อะ
ห้าโจต้า
ยินดีด้วยครับ
เดียโก้
23 39 5โจต้าใครได้โจต้า
เดียโก้
พี่ดำ
เดียโก้ แม็กวอน
อ่านนะอ่านนะอ่านหน่อยว่าแบบว่านะ
ก็ต้องโชว์เชล
มันไม่ใช่มันมีภาษาอังกฤษ
โอเค
อะไรเสียว
Player sign shirt บอกแค่นี้ครับ
ใส่เชิ้ตตรงไหน
มันไม่ติดตรงทรายมาเลยพี่
ก็คือ
แขนพี่ต้องแขน
ไม่ใส่ตรงไหน
แต่น้อยนักเตะได้เสร็จนักเตะได้จับแล้ว
จับใช่ใช่
ได้จับแล้วอันนี้คือเพย์วอนเพย์วอน
ลายเซ็นไหม ลายเซ็นไหม ออกยากจัง
ใช่
ต้องปิดเยอะจังอุ้ย
ถ้ามันขึ้น authentic อย่างนี้ก็
ใช่
เซ็นดิ
เฮ้ย
Redemption โอ้โห
redemption card
สาร
ลายเซ็นแต่ต้องไป redeem
ตีแม็กมันมา
ใช่
มีตัวเดียวแล้ว
มีตัวเดียวปะ
ใช่
ดูข้างหลังนี่
เหลือจะเชื่อ
ได้แค่โลโก้ลิเวอร์พูลครับทุกคน
ใช่ครับ
เฮ้ยก็สวยดีนะ
แล้วเวลาเราขูดทำไงครับ
สตีฟแม็กมามัน
แกะได้มันแกะได้
แม็กมานามาน
ดีๆมีตัวเดียว
กันฉัน
เฮ้ย
ยินดีด้วยครับ
ทีมแม็กมานามาน
มึงต้องบินเอาการ์ดเนี้ยไปแลกที่จีนอ่ะ
อันนี้เป็นลายเซ็นแต่ว่า แต่ว่าอะไรมันติดต่อได้
ที่เราถามกันว่า
ไม่แล้วที่เห็นเมืองจีนอะแล้วมันเกี่ยวทำไมอะ
มันเกตมาทำไม ครับ
แล้วทำไมพี่ต้องไปขูดเหรอ
ถ้าพูดพี่ต้องถือการ์ดเนี่ยนั่งเครื่องไปจีนเพื่อไปแลก
แต่นี่เป็นลายเซ็นแต่เป็น redemption
พี่ตีเดี๋ยวเขาเชื่อกันหมดพี่
เอาจริงไง
อีแม็กหลังจากนี้ครับพี่โหนง อีแม็กหลังจากนี้ครับ
โหเขาสวยติด ยุคพี่เลยเนี่ย
มึงเชื่อกูมึงไม่ต้องไป redeem
ดีดีดีไปเยอะ
เฮ้ยโอนติน
เหลืออีกหนึ่งเบรกแล้วทุกคนอันนี้แค่เบรกแรกนะจ๊ะ ทับ99โคนาเต้ทับ75นะเคอร์ติสโจนส์แคลเลอร์โจต้าแล้วก็การหนามีคอนเนอร์แบรดลีย์ทับ99กับซิมิกาสทับ50ฮิตเป็น5โจต้าทับ39ของพี่หนามเขาแล้วก็แข่งขันก็เอาซึ่งเป็น redeem ที่แปลน่าจะ on card นะ Inevitable Redemption เนี่ยน่าจะเป็น on card แล้ว
เมื่อไหร่จะ
สติ๊กเกอร์ยังไม่มาหรือเปล่า
autograph B Silver
<laughs> รุ่นก่อนยังออนการ์ดเลยแมกก้า
อันนี้ ได้เป็น on card อันนี้ได้เป็น on card อันนี้ก็
แมกก้ารุ่นก่อนยัง
ไป redeem มาครับ
บิลจิน
วิธี
ที่จีน
เรา
redeem ก็คือบินไป
บินไปจีน
สมมุติกล่องหน้า
redeem ที่จีน
มันออก